เวลาเฮาเมื่อย เฮาท้อ เวลาเมื่อย เวลาท้อ บ่ได้ดังใจ กับการตามหาความสุข ตามหาความสมหวัง กับการทำมาหากินนั่นแหละ เวลาเหนื่อย เวลาท้อ ให้พวกเจ้าหยุดยืนอยู่ซะก่อน เหลือบตาลงเบิ่งปลายจมูกเจ้าของเอง หายใจเข้าลึกๆ ทำความรู้สึกว่าลมเย็นอยู่ในโพรงจมูก วืดเข้าไป กั้นไว้ กึก จนว่ามันสิใจขาด มันนั่งสิหายใจเอาเองดอก แต่ว่าอย่าคิดในขณะที่ยืนหยุด เวลาเฮาย่างไปตามถนนหนทางนี่แหละ ย่างไปเรื่อย คิดเรื่องนั้น คิดเรื่องนี้ เมื่อย ท้อแท้ อ่อนแอ บ่มีกำลังใจ หลายอย่างที่พวกเจ้าคิดเองนั่นแหละ หยุดกึก เหลือบตาลงเบิ่งปลายจมูกเจ้าของเอง เห็นลางๆ แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และทำความรู้สึกตอนที่ลมเข้าโพรงจมูกเจ้าของเอง เย็นวืดเข้าไป แล้วกั้นไว้กึก บ่ต้องคิดหยัง บาดใจสิขาดเนี่ย มันนั่งหายใจเองดอก เฮ็ดครั้งสอง ครั้งสาม เฮ็ดไปสามครั้ง สี่ครั้ง แล้วพวกเฮา เฮาสิเห็นดอก ว่าสิ่งที่เฮาตามหาหลายๆ อันหลายๆ อย่างนั่นน่ะ เฮาสิได้สิ่งที่บ่มีในสิ่งที่เฮาตามหา คือความหยุดนิ่งของใจของเฮาเอง เรียกว่ารู้จักพักผ่อนจิต พักผ่อนความคิด พักผ่อนความรู้สึก ในความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น พักมันมั่ง นี่เป็นวิธีแบบ ความโกรธก็คือกัน ถ้าผู้ใดมีอาการโมโหอย่างนี้นะ เฮ็ดแบบนี้แหละ เฮาสิระงับความโกรธ เพราะความโกรธเกิดจากความคิด ความคิดก็เกิดจากความอยากได้ เมื่อมันบ่ได้ดังใจแล้วมันสิโมโห บ่ว่าสิคุยกับหมู่กับพวกกับผู้อื่นก็แล้วแต่ คือทุกๆ คนนั่นแหละ คุยกับลูกกับผัวกับเมียกับพ่อกับแม่ เวลามันสิโมโหนี่ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กั้นกึกไว้ มันสิใจขาดมันหายใจเอง นั่นแหละ ให้มันพักแน่ มันสิมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น หลังจากเฮาหยุดคิดดอก เฮาสิได้เห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอน เฮาสิเห็นความเป็นอนัตตา คือความว่าง เฮาสิเห็นความว่าง หลังจากเฮาหายใจมาแล้ว เฮาสิเห็นความว่าง ตอนที่มันบ่คิดน่ะ มันว่างบ่แฮงแล้ว มันบ่ทันเห็น เพราะว่าเฮาบ่คิด นั่นแหละ มันสิได้อิหยังมาก ยิ่งกว่าที่เฮาคิด เป็นวิธี เรียกว่า ใส่ สิเอาอิหยังล่ะ เอาเปรียบ เอาเปรียบมัน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสก็ว่าได้ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เฮาสิได้อิหยังหลายๆ อย่างในหั่นแหละ แต่ว่ามันบ่แม่นรูปวัตถุ แต่ว่ามันเป็นความเข้าใจชีวิต เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกเจ้าของ ที่มันกำลังเกิดจากการปรุงแต่งนั่นแหละ คิดนึกไปอยากได้นั่นอยากได้นี่ คิดนึกตึกตองความนั่นความนี่ บางทีอยู่ผู้เดียวนั่นแหละ อุ้ย อุ้ย อยู่ผู้เดียวเด้ สิเป็นจั่งซี้แหละ จั่งว่าถ้ามันบ่มีทางออกอิหยังแล้ว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ โลด เฮ็ดลมเย็นๆ อยู่ในโพรงจมูกเจ้าของเองนั่นแหละ วืดเข้าแล้วกั้นกึกไว้จักสามเทื่อสี่เทื่อนะ แต่ละเที่ยวที่มันมีอาการหงุดหงิดอึดอัด ท้อถอยท้อแท้ สิ้นหวัง หยังก็ว่าไปนะ เฮ็ดเวลาใดขณะใดที่มันหงุดหงิดนั่นแหละ เฮ็ดโลด นั่นแหละเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง เรียกว่าเป็นการพักจิตหรือหยุดคิดนึกตรึกตรองปรุงแต่ง ได้ผลเด้อพวกเนี้ย ได้ผล คำว่าปฏิบัติธรรมก็บ่แม่นของยากดอก คือหาวิธีที่สิเฮ็ดให้เฮาสงบจิตสงบใจสงบความคิดได้ หาวิธีพักจิตพักใจแน่ มันก็ทดลองมาแล้วล่ะ ก็ได้ผล เห็นผลดี วิธีนี้ก็ได้มาจากหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี บางทีเพิ่นก็สอนจับหลับมั่ง หลับหายใจเข้าหรือหายใจออกมั่ง บางทีเพิ่นก็บอกวิธีหยุดคิดแบบเฉียบพลัน นี่แหละคือวิธีหยุดคิดแบบเฉียบพลัน ให้หายใจเข้าลึกๆ ดอกกั้นไว้ บ่ต้องไปกำหนดหยังดอก คือบ่ต้องคิดหยังนั่นเอง บาดมันสิตายนั่นน่ะ มันใจสิขาด มันต้องหายใจออกเอาเองดอก เพิ่นว่า แล้วหลังจากนั้นมาเฮาสิรู้สึกผ่อนคลายจากการครุ่นคิดนึกและอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เฮาเข้าไปยึดนั่นเอง เวลาใดขณะใดที่มันเกิดหงุดหงิดอึดอัด ท้อถอยท้อแท้ในชีวิต เฮ็ดแบบนี้ บ่ได้เลือกเวลาดอก คือเวลามันเจ้าของกำลังครุ่นคิดโมโหมันแหละ อ่อนแอท้อแท้ก็ว่าไป มันก็เหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่นำ อีกระดับหนึ่ง คนที่มีครอบครัว คนที่ทำมาหากิน หลายๆ อย่างนั่นแหละ บ่ทันได้ถึงขั้นปล่อยวางดอกนะ พวกให้มันเหมาะสมกับ ฐานะคือยังอยู่ในฐานะที่หาอยู่หากิน ยังมีครอบครัวอยู่ ยังอยากได้อยากดีอยากมีอยากรวยอยู่นั่นแหละ มันก็สมฐานะ แต่ว่ามันก็คิดมั่ง อย่าเพิ่งเว้าเรื่องปล่อยวาง อย่าเพิ่งเว้าเรื่องนิพพาน ถ้าตราบใดยังมีครอบครัวอยู่ มันยังมีความเห็นแก่ตัวอยู่มาก เว้าก็เว้าไปได้อยู่ดอก แต่ว่ามันหังบ่จริง มันบ่จริง มันบ่เหมาะสมกับฐานะตัวเอง เลยว่าเว้าก็เว้าโลด แต่ว่าจะตั๋วเจ้าของ เฮ็ดจั่งใด ตัวเองมันทันได้ถึงแท้ๆ แต่ว่าถ้าเว้าตามหลักสูตร หรือในพระไตรปิฎกเว้าได้ แต่อย่าไปเพี้ยนเอาความเห็นเจ้าของมาเป็นใหญ่ นิพพานอย่างนั้น นิพพานอย่างนี้ เจ้าของยังหาเลี้ยงหาอยู่หากินในครอบครัวอยู่ แหละ เลยว่าให้มันเหมาะสมกับฐานะตัวเอง ฐานะฆราวาส แต่ว่าฐานะก็ดี ยังมีครอบครัวอยู่จั่งซี้ อย่าเว้าเกินโต มันโกหก โกหกหลอกลวงตัวเองนั่นแหละ บ่ได้โกหกผู้อื่นดอก ผู้อื่นเขาบ่เชื่อดอก คนมันถึงหม่องนั้นจริงๆ มันอยู่บ่ได้ดอก มันสิออกเองโดยธรรมชาติ ออกเองโดยธรรมชาติของมันเลย ก็มันบ่มีห่วงอีหยังแล้ว มันก็ออกเด้ มันบ่มีแนวห่วง บ่ห่วงผู้ใดเลย มันบ่มีเหตุผล จักว่าล่ะ เวลาถึงขนาด และ แต่ว่าอันยังเป็นอรหันต์ที่มีครอบครัวเนี่ย เอาไปไกลๆ อันนั้น อย่าไปฟังเด้อ มีทาง ยังไปหาอยู่หากินให้ร่ำให้รวยอยู่ แล้วเฮาเอาตามที่เฮาเป็นจริง เฮาจะโกหกตัวเอง ต้องมีสัจจะในตัวเอง สัจจะ ความซื่อสัตย์กับตัวเอง สัจจะกับบุคคลผู้อื่น จั่งซี้ คือเฮาบ่ตั๋ว จั่งซั้น เฮาสิเชื่ออยู่บ่ล่ะ ผู้นั้นบรรลุอันนั้น บรรลุอันนี้แล้ว แต่ว่ายังเลี้ยงครอบครัวอยู่นี่แหม พวกเจ้าเชื่ออยู่ติ จั่งซั้นแล้ว มันเบิดความเห็นแก่ตัวแล้ว มันบ่หาเด้ พวกเจ้าเอ๋ย มันจะออกมาเอง มันสิเป็นของมันเองโดยธรรมชาติ โดยธรรมจัดสรรก็ว่าไป จั่งซั้น มันบ่เหมาะกับฐานะ เข้าใจบ่ล่ะ คนที่ถึงอนาคามีแล้ว สิมีอยู่อย่างหนึ่งเป็นห่วงไว้ อาจจะเป็นพ่อแม่เท่านั้น ส่วนลูกเมียมันก็บ่เอาแล้วเด้ จักว่าล่ะ แต่สิมีอยู่อย่างหนึ่งอาจเป็นเครื่องรั้งกันไว้ อาจจะดูแลพ่อแม่ก่อน จั่งซี้ก็มี นี่คือตัวสูงสุดสำหรับฆราวาสที่เป็นนั่น อนาคามี จั่งซั้นแหละ แต่ถ้าคนหนึ่งบ่มีพ่อแม่แล้ว มันหังสิดิ้นออกดอก หาวิธีทางบวชของมันเอง มีอุปนิสัยวาสนาในการบวช มันออกบวชเด้ มันออกบวช มันก็สิ เรียกว่า จักสิว่าจั่งใดล่ะ ถ้ามีอุปนิสัยสิได้โปรดสัตว์โลก จั่งซี้ มันก็ออกบวชของมันเอง ถ้าบ่มีอุปนิสัยต่อบุคคลที่ทำบุญในกาลก่อนไว้นำกัน จั่งซี้ก็ตายในมื้อนั้น ถ้าผู้ใดบรรลุอรหันต์ที่เป็นฆราวาสก็ตายในมื้อนั้น คือในหนังสือที่เพิ่นบันทึกไว้นั่นแหละ พระพาหิยะบรรลุอรหันต์แล้วออกไปงัวก็ชนตาย สันตติอำมาตย์บรรลุอรหันต์แล้วก็ตาย นายจุลคาตบรรลุแล้วก็ตาย จั่งซั้นแหละ หลายคนอยู่ จั่งซั้น แต่ที่เขาเจ้าบรรลุแล้วเขาเจ้าขอบวช ขอบวชโลดเด้ เป็นจั่งซั้น บ่ว่าเณร บ่ว่าหยังละ ทั้งเบิด จั่งว่าพวกเฮาเอาแค่ว่าเหมาะสมกับที่เฮากระทำได้ เหมาะสมกับอาชีพและการงาน เหมาะสมกับเป็นวิสัยฆราวาสนั่นแหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นวิธีระงับความโกรธก็แม่น เป็นวิธีพักจิตหรือหยุดคิดก็แม่น เฮาสั่งสมไปเถอะ ว่าบัดนี้ ที่ให้ทุกคนพยายามที่สิรู้จักคำว่าฌาน คือเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียว จิตหนึ่ง จิตหนึ่ง อยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่ง อันเป็นอุเบกขา ให้พวกเฮาฝึกไว้ให้มันเกิด จนเกิดความเคยชินนั่นแหละ บ่ได้ชาตินี้ก็เป็นอุปนิสัยในชาติหน้า ชาติหน้าบ่แม่นมาเกิดเป็นคนใกล้ๆหนึ่งเด้ อาจจะเป็นชาติหน้าในพรหมโลกก็ได้เด้ มีชาตินี้บ่ได้ชาตินี้ อาจได้ชาติหน้าในพรหมโลกก็ได้ เพราะอานิสงส์ของการทรงฌานน่ะ จิตเมื่อมันเป็นหนึ่งแล้ว เมื่อมันเป็นหนึ่ง มันต้องเป็นหนึ่งโดยอุเบกขาเด้ เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นอุเบกขา มันบ่ทันได้มีแนวกระทบกระทั่งให้รักได้เกลียดได้ ว่าฝึกไปเถอะ พระโมคคัลลา พระสารีบุตร สมัยตะกี้เขาเจ้าก็ทรงฌานมาเรื่อยๆนั่นแหละ เป็นผู้เก่งในฌาน เป็นผู้เลิศในฌาน คำว่าฌานคือเพ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นหนึ่งเด้อ บ่ว่าสิเป็นปฐมฌาน อยู่กับความรู้สึกแห่งตนเองอันเป็นอุเบกขามั่ง ทุติยะมั่ง ตติยะมั่ง ก็ว่าไป มันสิค่อยๆอยู่ในกรอบของมันเองดอก เวลาที่เขาเจ้าฟังธรรมเป็นหยังจั่งบรรลุเลยนะ จิตมันสงบเต็มที่ของมันแล้วล่ะ แต่มันหาทางออกบ่ได้ คำว่าสงบนี่บ่แม่นสงบแบบว่าเงียบบ่ได้รับรู้สึกอิหยังเด้ บ่แม่นแบบนั้น อันนั้นคือมันเข้าไปสู่เพ่งเข้าไปสู่ฌานที่สี่ ฌานที่สี่นี่หมายถึงว่าความรู้สึกทางร่างกายเฮาตัดขาดเลย คือบ่รับรู้หยังอีก เหลือแต่ความว่างๆ ว่างๆ โล่งๆ กว้างๆ แบบนั้น เรียกว่าเจโตวิมุตติก็แม่น หลุดพ้นทางจิต แต่ว่าระหว่างหลุดพ้นทางจิตกับหลุดพ้นทางปัญญามันต้องตีคู่กัน แต่ว่าก็ต้องอาศัยสมถะเข้าสู่วิปัสสนา พวกนั้นคือบ่คิดหยังเลยเด้ ตอนที่มันเข้าไปโตที่สี่นี่ ถ้าสิเปรียบเทียบง่ายๆ คือเฮานอนหลับแบบบ่ฝัน นอนหลับบ่ฝัน แล้วออกมาแล้ว ตื่นมาแล้ว มันจั่งเว้าได้ อันจั่งซั้น ทีนี้คำว่าความสงบ สงบแบบนั้นก็แบบหนึ่งเด้อ สงบแบบที่สุดของสมถะคือฌานสี่นั่นแหละ ที่สุดของมัน <coughs> คือสงบแบบบ่รับรู้หยังเลย แต่เฮาบ่เอาตัวนั้น เฮาเอาสงบทั้งๆ ที่รู้อยู่ เห็นอยู่ สงบทั้งๆ ที่ตาก็เห็น หูก็ได้ยิน ดังก็ได้กลิ่น คุยกับหมู่กับพวกได้สบาย แต่ว่าเฮาสงบ ก็เลยต้องอาศัยกำลังการเพ่งในฌานตัวนี้ ฌานที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม 3 2 1 1 2 3 เป็นไปจั่งซี้แหละ มันสิเป็นของมันไปเอาเองดอก ให้ฝึกไปเถอะ เป็นไปของมันเอง ขอให้ได้ปฐมฌานก่อน รู้ลมหายใจเข้าออกกับมีอาการปีติเกิดขึ้นระหว่างกลางคิ้ว เฮาบ่มีหม่องยึดเดี๋ยวนี้ แต่ว่าปีติห้า ปีติเป็นเครื่องยืนยัน ปีติอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้ทรงฌาน เจริญฌาน ด้วยอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่ แต่ว่าปีติอย่างใดอย่างหนึ่ง โยกก็แม่น ขนลุกก็แม่น ขนหัวลุกก็แม่น เย็นแบบนั้นแบบนี้ จุกอกเข้ามาคือสิไห้ก็แม่น ลอยก็แม่น มันหลายโพด เฮาก็เลยว่าเฮาใส่ระบบเทคนิคพิเศษ ดึงเข้ามาให้ปีติเกิดระหว่างกลางคิ้วโลด ก็เลยว่ามันจั่งจับจุดอยู่ เมื่อมันจับจุดอยู่ได้แล้วก็ให้มั่นใจว่าในขณะที่เฮาอยู่กับลมหายใจนี้ อยู่กับอาการนิ่มๆ นวลๆ กลางคิ้วกลางหน้าผากนี้ นี่แหละเอิ้นว่าปฐมฌานแล้ว นอกนั้นก็มีแต่ค่อยรู้สึกกับมันเอง ว่าปีติอย่างอื่นมันแทรกซ้อนเข้ามา แต่ว่าเฮาบ่ไหลกับปีติอย่างอื่นที่แทรกซ้อนเข้ามา พยายามอยู่กับตัวนี้ ก็เลยบอกว่านะ สงบแบบนี้มันสงบทั้งๆ ที่รู้อยู่ สงบจากปราศจากความคิดนึกปรุงแต่ง ให้ปราศจากความคิด ความนึก ความปรุง ความแต่ง ความตรึก ความตรองแบบนั้นแบบนี้ หาเหตุหาผลมัน เฮาบ่หา แต่เฮาสิเบิ่งมันซื่อๆ รู้เฉยๆ รู้สึกเฉยๆ แต่จิตไม่คิดไม่นึก นี่เฮาสิเอาสงบ ตีคู่กันทั้งสองอย่าง สงบแบบนี้ สงบแบบเพ่ง เพ่งอยู่ในฌานนี้ ทั้งสติทั้งปัญญาก็รู้เท่าทันกันนั่นแหละ รู้ไปพร้อมกันเด้ ตัวสงบเอาตัวนี้มายืนยัน เอาปีตินี่มาเป็นเครื่องบอกว่าอยู่ในฌานนี้ ตัวคิดก็มีอยู่ในหากต่างหาก มันนั่งสิเห็นดอก คำว่าเกิดดับเป็นแบบใด มันนั่งสิเห็น นั่นแหละ ไว้ทุกคนฝึกเอาเบื้องต้นไปซะก่อน ฝึกเอาเบื้องต้น มรรคเป็นต้น ผลก็เป็นปลายนั่นแหละ มรรคกับผลที่จริงอยู่ในกันแหละ เฮ็ดไป ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ถึงเวลามันหยุด มันหยุดให้เบิ่งดอก การหยุดคิดมันมีคือสามแบบ การหยุดคิด หยุดคิดโดยธรรมชาติ นอนหลับ นอนหลับแบบบ่ฝัน เอิ้นว่าหยุดคิดอย่างหนึ่ง หยุดคิดที่สอง อันนี้หยุดคิดคือหยุดไปเลยเด้ บ่จักหยังเลยเด้ หยุดคิดที่หนึ่ง แบบนอนหลับก็ดี หยุดคิดที่สองก็คือการเข้าสู่ฌานที่สี่ เงียบไปเลยบ่คิดหยัง หยุดคิดที่สาม หยุดคิดแบบ ทั้งๆ ที่มีความคิดอยู่ แต่ไม่ได้เป็นผู้คิด เข้าใจบ่ล่ะ ตัวนี้แหละ ตัวมันสิ พวกเจ้าสิยึดเอาถือเอาหรือบ่ถือเอา คือการจิตเห็นจิตเป็นมรรคนั่นเอง หรือจิตในจิต หรือจิตเห็นจิตนั่นแหละ เฮ็ดไปเถอะ ตัวนี้มันจะเป็นขั้นยอดๆ มันแล้วแหละ แต่ว่ายอดนี่บ่ได้แปลว่ายากเด้ บ่แปลว่าต้องนั่นนี่เด้ มันแค่อยู่ในปฐมฌานนี่เด้ มันบ่ได้เลิกเด้ เฮ็ดไปเถอะ สักวันหนึ่งเฮาสิฮู้ดอก เห็นกายทำงาน เห็นกายหายใจ เห็นกายนอน หูก็ได้ยิน จมูกก็ได้กลิ่น ร่างกายก็กระทบสัมผัสรู้สึก มีร้อนมีหนาวของมันเอง แล้วก็สิเห็นความคิดอีกอันหนึ่งที่มันเป็นของมันเองต่างหาก แต่ว่าเฮานี่เป็นผู้รู้อยู่เฉยๆ นี่แหม นี่คือหยุดคิดอีกอันแบบนี้ หยุดคิดแบบนี้แหละ มันสิว่าจั่งใด หยุดคิดแบบนี้ แต่ว่าที่แรกเฮาก็ต้องทำสมาธิให้จิตตั้งมั่นเสียก่อน จิตตั้งมั่นก็ต้องอาศัยการเพ่ง เพ่งอยู่ในลมหายใจนี่ กับอาการปีตินี่ เมื่อมันเพ่งตัวนี้ได้แล้ว แล้วเอิ้นสมาธิ สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นกับลม เนี่ย มั่นกับลมนี่ กับอาการปีตินี่ ต่อนี่ เฮ็ดไป มันสิเป็นของมันเองดอก เมื่อถึงเวลามัน มันสิถึงเวลาของมันเอง มันสะสมหลายเข้าหลายเข้า มันเต็มของมันเอง เฮาสิรู้ในตัวเองดอก เพียงแต่ว่าการรู้ครั้งแรกๆ มันอาจสิสงสัยหรือถาม เป็นธรรมดา เห็นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ กายทำงานอย่างหนึ่งนะ มันสิแยกของมันดอก แยกอันนั้นอันนี้เลย หูฟัง ดังได้กลิ่น ปากเว้า เห็นเบิดในโตนี่แหละ เห็นเบิดในโต แต่ผู้เห็นเป็นอีกผู้หนึ่งซึ่งบ่แม่นโต ไม่มีตัวตน แม้กระทั่งความคิดมันก็เห็น เห็นคิดเจ้าของนั่นแหละ จั่งซั้นนี่วิธีหยุดคิดอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าแบบนี้น่ะนะ ต้องอาศัยการเพ่งอยู่ในฌานซะก่อนเด้อ เพ่งอยู่ในปฐมฌานที่แนะนำให้ตลอดนั่นแหละ จั่งซั้น เพราะว่าการที่เฮาสิได้รู้ความจริง เฮาต้องเฮ็ดเอาเองเด้ เฮาบ่แม่นว่าเอาจากได้ยินได้ฟังมาเด้ อันเพิ่นแนะให้ซื่อๆ เด้นี่ แนะตามที่เป็นนี่แหละ แนะตามที่เป็น ในหนังสือเพิ่นสิเว้าในระดับหนึ่งเป็นกลางๆ เอาไว้ ผู้ใดเข้าไปฝึกหัดปฏิบัติแล้วจั่งสิรู้ความลึกล้ำของมันเองดอก จั่งสิรู้ดอก จั่งว่าเฮาฝึกก็บ่ได้ยาก เหมาะสม มันหังมีช่วงตกกระไดพลอยโจร ตายเป็นอรหันต์เลยนั่น มันหังมี มี แล้วจั่งว่าเฮ็ดไปเถอะ ไปเรื่อยๆ ถ้าเฮาฝึกชินอยู่กับลมหายใจแล้ว อย่าลืมว่าขณะเวลาสุดท้ายแล้ว เฮาเหลียวเบิ่งญาติพี่น้องที่เฝ้าเฮาสับลึกสับลากอยู่นี่ เงินทองรวยก็รวยไปเถอะ เงินทองก็หลาย กิจการก็หลาย ญาติพี่น้องก็เยอะแยะ ญาติสนิทมิตรสหายเยอะแยะ ยศถาบรรดาศักดิ์ก็มี บาดสิตายจริงๆ นะ คนที่ฝึกอันนี้เด้อ คนที่ฝึกอยู่ในลมหายใจ มันแล่นเข้ามาเอง มันชินเข้ามาเอง มันสิเห็นดอก เห็นหยัง บ่มีไผซอยเฮาได้เลย เงินทองก็ซื้อความตายบ่ได้ เงินทองก็บ่ซื้อความป่วยได้ นี่มันสิเห็น ญาติพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทั้งเบิดก็บ่อาจสามารถซอยเฮาได้ มันสิอบรมโตของมันเอง มันสินึกโตของมันเอง แล้วมันสิวึบเข้ามาลมเอง พอดีกับใจขาดตายในลมหายใจ มันบ่ได้มาเกิดอีกดอก ละหังเฮ็ดไปเถอะ ว่าเฮาบ่ต้องไปหวังผลหยัง พยายามมีสติอยู่กับลมนั่นแหละนะ พอ